อะไรยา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 
งั้นสวยนะเชื่อสวย
อันนี้คือชุดวันสงกรานต์นะครับผมคือเรามาทำบุญนะครับผมก็คือเมื่อกี้ผมไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดถ้ำผาแอกกับพระอาจารย์บุญมามา อันนี้คือไม่ใช่ว่าผมจะไปปฏิบัติการดังนงดำน้ำสะเทินน้ำสะเทินบกที่ไหน อันนี้มันเป็นชุดสงกรานต์ผมว่าช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์ผมก็เลยเอาชุดนี้มาใส่เพื่อให้มันเข้ากับเทศกาลนะครับผมก็อู้อู้อู้ก็มาดิก็มาดิก็มาดิแงนแงนแงนก็มาดิ
เออได้แล้ว
ระหว่างนี้เรากำลังรอทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เราจะทำงานก็ ระหว่างนี้นะ อาการปกติก็ไม่รู้เป็นไงแต่อาการทั่วไปก็เป็นแบบนี้ครับผม
เมื่อคืนพี่โดนตัวไหนมา
ไม่ได้โดนตัวไหนเลย
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่
เออ ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ไม่โดนทั้งโดนตัวใหญ่ ๆ เลย ฝากติดตามช่องติไงจะใครล่าด้วยครับผม
ขออีกทีได้งั้นอีกทีได้ตอนจบจบแค่นี้ทีดิ
ส่งให้ด้วย
พี่แล้วพี่
ส่งให้ด้วย
พี่มารออะไรร้อนๆเล่า
รอเขาเนี่ย
เขาถึงไหนแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเขามาจากก้านเหลืองเขามาจากนู่นดงหลวงเนี่ยเขาแวะเขาบอกว่าพี่เขาบอก
ติไงล่ะใครล่ะ
ประมาณ2 โมงที่พี่โทรหาหนูอะแล้วเขาก็จะมาลงที่นี่แต่พี่ไม่รู้ว่าการทำแลบของเขาอะเก็บแลบเขาคือไงเราถ่าย
ช่วงสงกรานต์
เราถ่ายไม่ได้หรอกพี่ เราถ่ายแค่ได้เขาเดินเข้าบ้าน
มันเป็นยังไงวะเก็บแลบ
เราเข้าบ้านอาชีพไม่ได้ความ